สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตสวนให้ดู <laughs> ก็คือว่าวันหยุดหนึ่งหนึ่งทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งได้ตัดสนามหญ้านะคะ แล้วก็ได้ทาสีรั้ว ทาสีรั้วหนึ่งทาทั้งข้างนอกข้างในนะคะ แล้วก็บ้านเก็บของอันนี้หนึ่งยังทาไม่เสร็จเพราะว่าสีหมดก่อนหนึ่งก็เอาสีรั้วอย่างเดียวก่อน ก็คือบ้านเก็บของถ้าเกิดว่าไม่ทันหนาวก็คือฝนตกบ่อยๆหนึ่งก็จะไม่ทานะคะ ก็คือปล่อยไปนะคะ ก็คือวันนี้ค่อนข้างร้อนนะคะ อากาศร้อนร้อนในรอบน่าจะเดือนสองเดือน น่าจะสองเดือนสามเดือนสองเดือนแหละในรอบอ่าในรอบสองเดือนที่อากาศร้อนมากๆนะคะ ยี่สิบเก้า องศา แล้วก็พริกหนึ่งดีใจมากมายที่เขาแตกดอกเยอะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าพอแดดเริ่มร้อนเขาก็แตกดอก ก็คือดอกเขาเป็นดอกตุ่มๆนั่นแหละ แล้วเขาก็เริ่มแตกนะคะ อันนี้ก็คือดาเลียสีชมพูที่เป็นดอกลายๆนะคะ อันนี้ก็คือจิปโซฟิลา จิปโซฟิลานะคะ ก็คือเริ่มโรยแล้วนะคะ ก็หนึ่งก็เคลียร์สนามหญ้า แล้วก็เคลียร์ ต้นไม้ต้นมะเขือเทศบ้างบางส่วนนะคะ แล้วหนึ่งก็ ตัดหญ้า ส่วนหนึ่งไม่ใหญ่นะ ส่วนหนึ่งเล็กๆเอง ก็คือหนึ่งก็ลุ้นนะคะ ลุ้นว่า ขอให้อุณหภูมิไม่ ก็คือพอมันขึ้นสูงปุ๊บมันจะลงต่ำทันทีเลยนะคะ หนึ่งก็ลุ้นหนูว่า น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศา น่าจะพอลุ้นอยู่ เพราะว่าพริกกำลังออกดอกเยอะมากมายเลยนะคะ พริกจินดาหนึ่งเม็ดยาวนะ เม็ดยาวนะคะ ยาวยาวมาก เมล็ดยาว ก็ ก็ที่มีแบบว่ายาวแล้วก็อยู่ข้างในนะคะ ก็ประมาณสองนิ้วเลยนะ ที่เขาเป็นลูกยาวๆ อันนี้ก็คือดีใจมากมาย ได้ทาสีรั้วเสร็จแล้วในวันหยุด แล้วก็ได้ตัดสนามหญ้านะคะ ได้ตัดหญ้า แล้วก็นี่แหละหนึ่งก็อัปเดตให้ดูนะคะ แล้วก็พริกเม็ดใหญ่ตรงนู้นหนึ่งก็คิดว่าเตรียมเก็บแล้ว เพราะว่าเขาก็เริ่มแดงๆเยอะแล้ว หนึ่งก็เก็บทุกวันแหละ วันไหนหนึ่งอยากใช้หนึ่งก็เก็บ วันนี้หนึ่งก็เก็บมะเขือเทศไปนะคะ อันนั้นก็ยังมีลูกสีส้มอยู่ ตรงนู้นนิดนึงหนึ่งยังไม่ได้เก็บ ตรงนี้ก็ยังมีสีส้มอยู่ ก็คือเขายังเป็นสีเขาเป็นสีส้มเนาะ หนึ่งก็เลยไม่เก็บ หนึ่งเก็บลูกแดงๆมากกว่า พรุ่งนี้อากาศจะเริ่มกลับมามีฝนอีกครั้งนะคะ ก็ หวังว่า อากาศจะยังอุ่นอยู่นะคะ ถ้าน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็ยังโอเคนะคะ เพราะว่าพริกหนึ่งกำลังออกดอกเลย ออกดอกถ้าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาก็น่าจะจะรอดอยู่นะคะ นั่นก็ดอกไม้ไฮเดรนเยียหนึ่งน่าน่าจะเริ่มตัดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้สีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ สีเขาเริ่มกลับมาเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ที่หนึ่งเคยเอ่ออัปเดตให้ดูเนาะ พอสีเขาเริ่มเริ่มเข้มขึ้นแล้วเขาก็จะกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิม อันนี้ดอกนี้จะบานล้าหลังนิดนึงนะคะ ฝั่งนู้นก็บานล้าหลังนิดนึง ก็ตอนนี้เขาเริ่มจะกลับมาเป็นเกือบจะเป็นสีเขียวหมดแล้ว เกือบจะเป็นสีเขียวหมดแล้ว อันนี้ก็คือจิปโซฟิลานะคะ จิปโซฟิลาแบบชั้นเดียวที่หนึ่งเคยเอามาลงเนาะ ก็ดูนะพริกหนึ่งอะ คือว่าดกแค่ไหน <laughs> ดอกนะคะ ดอก ดอกดกมาก ก็หวังว่าเขาจะติดดอก อันนี้ก็คือเอ่อดาเลียดอกสีชมพูลายๆนะคะ เขาก็ตรงเนี้ยเขาจะแบบว่าพอเขาเป็นดอกแล้วเหมือนมีแมลงกัดกินนะคะ ก็อัปเดตให้ดูนะคะว่าวันนี้วันหยุดหนึ่งทำอะไรก็คือหนึ่งทาสีรั้วนะคะ ทาสีรั้วทั้งข้างนอกข้างใน แต่ว่าอันนี้บ้านเก็บของอันนี้คือหนึ่งยังไม่ได้ทานะคะ เพราะว่าสีหมดก่อนก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะคะ ก็เลยทารั้วให้เสร็จนะคะ เพราะรั้วหนึ่งต้องทาทั้งข้างนอกข้างในนะคะ ก็เลยเพิ่งเสร็จ แล้วก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าเลี่ยน <laughs> เตรียนโล่งเลยนะคะ ไม่ใช่เลี่ยน เตรียนโล่งเลย แล้วนั่นก็คือพริกหนึ่งนะคะ ที่กำลังออกดอก และนี่เลย เดี๋ยวหนึ่งพาจะเข้าพาเข้าไปดูในกรีนเฮาส์ อันนี้มะเขือเทศสีเหลืองหนึ่งนะ เขาก็เริ่มโตนะคะ อันนี้ไฮเดรนเยียนี้หนึ่งต้องเริ่มตัดแล้วนะคะ แต่ว่าหนึ่งยังไม่ได้ตัดนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาเข้าไปดูในกรีนเฮาส์นิดนึง เพราะว่าหนึ่งไม่ได้เข้ามานานแล้ว หนึ่งไม่ค่อยได้เข้ามาอัปเดตเท่าไหร่ เพราะว่าผักมันไม่โตเนาะ ก็คือมะเขือเทศนะคะ ไม่ใช่มะเขือ มะเขือเปราะหนึ่งติดลูกปุ๊บร่วงติดลูกปุ๊บร่วงนะคะ ร่วงหนึ่งก็เลยปล่อยเลยนะคะ ร่วงแล้วก็ปล่อยเลย แล้วก็มาดูตะไคร้กัน ตะไคร้ ตะไคร้กอก็ว่าใหญ่ไหม ก็ไม่ถึงกับว่าใหญ่ค่ะ แต่ว่าต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่อยู่ ก็นี่คือตะไคร้ อันนี้คือใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักก็โตช้านิดนึง เดี๋ยวดูดินก่อน ดินจะแห้งๆนิดนึงนะคะ ใบแมงลัก แล้วก็อันนี้ก็คือผักแพรวนะคะ ดูผักแพรวหนึ่งสวยไหม อันนี้ผักแพรวที่หนึ่ง หนึ่งตัดเนาะ ไม่ใช่หนึ่งตัด เออใช่หนึ่งตัดแหละ หนึ่งก็ตัดเขา ตอนแรกก็เอามา เอามาปลูก เขาก็ตั้งชี้ขึ้นไป แล้วหนึ่งไม่รู้ไง แล้วพี่เขาบอกว่า เออไปดูคลิปพี่เขา พี่เขาตัดตัดตัดออกเนาะ มันก็เลยแตก ก็เลยแตกเป็นพุ่มใหญ่ อันนี้คือผักแพรวหนึ่งนะคะ ผักแพรวงามมาก แล้วนี่ก็คือกะเพรากะเพราที่หนึ่งเพาะจากเมล็ดนะคะ เขาก็เริ่มโตแล้วเหมือนกัน ก็มีอันนี้นิดนึง ตรงเนี้ยหนึ่งเด็ดไป หนึ่งเด็ดไปนะคะ อันนี้ก็คือกะเพรา อันนี้ก็คือโหระพานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเอ่อผักชีใบเลื่อย ที่หนึ่งเพาะจากเมล็ดหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นล้าหลังนิดนึง อันนี้ก็คือน่าจะไม่เริ่มไม่รอดแล้วนะคะ โหระพา อันนี้ก็คือโหระพา เอ้ย อันนี้กะเพรากะเพราม่วง อันนี้คือโหระพานะคะ หนึ่งเด็ดบ่อยนะ จนจะแตกไม่ทันแล้ว ข้างล่างก็คือผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็มีอะไรนะผักขะแยง ผักขะแยงก็อืมมันก็ต้นโตนิดนึงนะคะ แต่คือไม่โตมาก นี่แหละก็คือในกรีนเฮาส์หนึ่งก็อยู่มีอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็คือมะเขือเปราะติดดอกนะคะ ติดดอกเยอะมากมาย แต่ถามว่าติดลูกไหมไม่ติดค่ะหนึ่งก็เลยปล่อยนะคะหนึ่งปล่อยมะเขือเปราะเรียบร้อยแล้วหนึ่งก็มีแบบเอ่อเข้ามาดูแลก็คือเข้ามาดูผักแพรวใบแมงลักโหระพาแล้วก็ผักชีใบเลื่อยของหนึ่งกะเพราของหนึ่งหนึ่งก็เข้ามาดูเรื่อยๆนะคะ ก็คือไม่ใช่เข้ามาดูเรื่อยๆ เข้ามาเก็บเรื่อยๆ <laughs> นี่แหละก็วันหยุดหนึ่งก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งก็อัปเดตให้ดูว่าหนึ่งทำอะไรในวันหยุดนะคะ ก็ทาสีรั้วอัปเดตผักตัดสนามหญ้านะคะ ซึ่งไม่ได้ตัดนานแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งปลูกผักปลูกดอกไม้หนึ่งก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ไม่ใช่ไม่ค่อยมีเวลาก็คือไม่รู้จะตัดยังไง แต่วันนี้หนึ่งเคลียร์แล้วหนึ่งก็เลยตัดได้นะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปพร้อมผักแพรวนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ